ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผม CB นะครับผมแล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับผมนั่นคือไนท์นั่นเองนะครับผม นะ งั้นก็ตามเรามากันเลยนะครับไนท์อันนี้คือแขกรับเชิญพิเศษนะครับผมไนท์ครับผมมา อันหนึ่ง คือคุณไนท์เขาจะไม่พูดนะครับผมคือ <laughs> เราทำไม่เป็นนะครับผมกันโอเคไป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 ตามมาตามมาไนท์ไนท์ตามมาสิวะ เฮ้ยตามเรามาไอ้ไนท์ปะโท นี่เพื่อน เออเพื่อนมาไนท์ไอ้เพื่อนเนี่ย เราเลิกเพลงเองครับผม เฮ้ยเพื่อน โอเคมาเลยจะมาเล่นกับไนท์นะครับผม มาเลย โอ้ยไนท์นี่สายเติมจริง มาเลยไนท์ แน่จริงไนท์ก็มา โอ้ยกดไม่ทันกดไม่โดน มา มาเลยไนท์ มาเพลงนี้ผมชอบมากเลย มาเลยมาเลยไนท์ เออไอ เออมา โอ้ยเหี้ยปอดพังพอดีบ้างเนี่ย ซึ่งไนท์เนี่ยเขาเล่นเก่งกว่าผมแน่แง่แง่อยู่แล้วนะครับผมว่า ผมไม่ได้เล่น Roblox บ่อยนะครับผมก็เขาก็ฝึกมานะครับผม คือไฟในหน้าฟังก์ชันผมเป็นอะไรไม่รู้นะครับผมเข้าไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวต้องรอหาวิธีแก้นะครับผมนะ อู้ไอแม่งเลย มาเลยนายเอ๋ย เอาเออ มาเลยครับนาย นายจริงนายก็มา คือคุณนายเขาจะไม่พูดนะครับผมเพราะว่าอุ้ยเราไม่ได้เปิดไมค์นะครับผม ตามจริงผมแอบเล่นผมแอบมาเล่นก่อนเขานะครับผมแล้วเขาก็เข้ามาแมปแล้วมาเจอผมนะครับผมร้องเพลงอยู่คนเดียว ก็เลยชวนมาเล่นด้วย มาเลยโอ้โหเฮ้ยแต่ไนท์เขาโหดกว่านะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับผม มาต่อไนท์ เฮ้ยสินายเฮ้ยนาย เออนั่นแหละมา เอาเพลงนี้นะเพลงที่สอง มาต่อเลยมาต่อ มาต่อเลยนาย มาต่อเลยมา อ้าว นี่นายเขาเลือกอันนี้เหรอ อ้าวนายเขาเลือกเพลงนี้ครับผม โอ้ก็จะเลือกเพลงนั้นเพลงที่สองเนี่ย โอ้ยเหี้ยเลือกเพลงนี้แม่งเอาจริงแต่ว่าลำโพงกูเละ วิตตี้ครับผม เพลงของวิตตี้ครับผมมา ผมขอเบาเสียง ผมขอเบาเสียงนะครับ เบาเสียงการคันเลยเนี่ย มาเลย กะจะเล่นคนเดียวแต่ไหนเขาก็เข้ามาในแมปแล้วก็มาจ้องมองผมแล้วครับผมก็ตรงนี้แหละนะที่ผมมาเล่น สงสัยอยากออกกล้องนะครับผมนะ โอ้เอาว่ะ เล่นเพลงลิกวิตตี้ไม่เป็นนะ โหดูคะแนนเขากับคะแนนผมคือเขาชอบเพลงวิตตี้มากเลยครับผมนะ น้องผมบอกเขาก็ชอบเหมือนกันนะผม ก็ต้องขอกับสำหรับ เชียร์สำหรับเสียงรบกวนนะครับผมนะ ถ้ามันเข้า ลำโพงนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านผู้ชมจะได้ยินหรือเปล่าแต่ตรงนี้เปิดโทรศัพท์ดังมาก นะผมก็ต้องขอไปด้วย มาจบเพลงของนายแล้วนายเอ๋ย นาย มาต่อไหน สองโอเค ขอเพลงสุดท้าย มาเลยนาย นายเขียนว่าสองไม่รู้ทำไมครับผมนะ เราจะต้องมาแข่งกับนาย อ้าว เพิ่มเสียงมา โอ้ยมึงเลิกเพลงสองเพลงแล้วเนี่ย ไว้ก่อน กูก็เจ้าของช่องด้วยเฮ้ยนาย เฮ้ยนาย โอ้ my god มึงได้เปรียบนายเอ๋ย โอ้เราไม่ถนัดเพลงนี้เพื่อนเอ้ย เพื่อนนายก็เกินไปนาย โอ้โหคุณไนท์เขาคือเก่งอะ เขาเพราะเขาเล่น Roblox บ่อยกว่าผมนะครับผม แล้วเขามีเวลาฝึกกว่าผมด้วยนะ ก็ทำให้ผมอ่อนกว่าเขา ก็มาฝึกก่อนเขานะครับผมนะผมเนี่ย ไหนจับได้ว่าผมแอบเล่นอยู่ดูเข้ามาในแบบเลยเนี่ยอย่า เจอความโกรธกู ท้าทายอำนาจมืดกูอย่าล็อกล็อกอย่า ตาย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  โอ้ my god เจ็บปวดทรมาน ปาปิบ ผมคิดว่าผมจีจีอ่ะ โอ้โหผมไม่ถนัดอ่ะ โอ้โห เฮ้ยไนท์เขาก็โหดจริงอ่ะ ลูกศรกดไม่ค่อยโดนนะครับผมมันไม่เหมือนกับปุ่มใน Friday Night นะครับผม โอ้ โอเค เลือกบ้างดิวะไหนไปโถ ไม่ไหนกูขอเลือกมั่งเลือกเพลงนี้เพลงนี้ขอร้องแล้วนะกูขอทันกูต้องทันขอร้องนะ <laughs> กูต้องการเพลงนี้ก็ร้องละ ไอ้ไหนเอ๋ยอย่าแย่งฉัน ฉันจะเล่นเพลงนี้ มาเลย เย้ เอามีคนมาดูนะครับผม มาเลยมาเลย เพลงนี้ฉันถนัดดี มาเลยไหนเอ๋ย มาเลยไหน มาเลยมาเลย อันนี้อ๋อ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  มา อ๋อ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  เออ เนี่ยผมชอบเพลงนี้มากเลยรักมากเลยเพลงนี้ มันเป็นเพลงที่เพราะมากเลยครับผมนะ เออโอ้ โหเกิดอาการอะไรอู้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออ อุ้ยกดไม่โดน มา ไหนมาไหน มา มาเลยไหนฉันไม่กลัวนายหรอกเพื่อน เดี๋ยวจะเอาคลิปไปสิฉันรู้ อือฮึ ฝึกมาแล้วเนี่ยขนาดฝึกมาแล้วก็ยังไม่ค่อยคล่องครับ มา ผมชอบเพลงนี้มากเลยเล่นบ่อยมากเลย เออ เย้ ครับผม ก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับผมด้วยครับผม สำหรับวันนี้สำหรับวันนี้เอ้ย ก็ bye นาย bye ท่านผู้ชมนะ bye
ได้หนึ่งรอบแล้ว
bye bye ไง
พี่เวท